เรเดียนโก UV Day Serum SPF 50 PA บวกบวกบวกหนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ของ เรเดียนโก สิวฝ้า จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผิวหน้าไม่น่าดู สาเหตุเกิดจากการไม่ปกป้องผิวจากอันตรายของรังสี UVA UVB ของแสงแดดอย่างเหมาะสม ทำให้ผิวหน้าต้องผลิตเม็ดสีขึ้นมาจำนวนมากเกิน เพื่อปกป้องเซลล์ผิวไม่ให้ถูกทำลาย จึงเป็นสาเหตุหลักของการเกิดฝ้า ริ้วรอย และผิวหมองคล้ำได้ ทั้งหมดนี้สามารถดูแลได้ด้วย เรเดียนโก UV Day Serum SPF 50 PA บวกบวกบวก ด้วยประสิทธิภาพของสารกันแดดที่เข้มข้น จึงช่วยปกป้องผิวจากอันตรายของแสงแดด ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดฝ้า ริ้วรอย เหี่ยวย่น และหมองคล้ำ ได้ยาวนานกว่าผิวปกติ 50 เท่า เพราะมีสารสำคัญดังนี้ เอทิลเฮกซิล เมทอกซิซินนาเมต และไทเทเนียมไดออกไซด์ มีประสิทธิภาพสูงในการปกป้องอันตรายจากรังสี UVA และ UVB จากแสงแดดไม่ผ่านลงสู่ผิวหนัง ทั้งยังไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง สารสกัดจากแบร์เบอรี่ สตรอเบอรี่ และบีโกเนีย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ สารสกัดจากว่านหางจระเข้และสาหร่ายสีน้ำตาล ยับยั้งอาการอักเสบของผิว ลดอาการระคายเคือง บรรเทาอาการแสบร้อน เมื่อต้องออกแดดเป็นเวลานาน พร้อมเติมเต็มความชุ่มชื้นของผิว สารสกัดจากทองคำบริสุทธิ์ด้วยเทคโนโลยีอัลตราโซนิกนาโนมิส ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อนุภาคเล็กๆของทองคำบริสุทธิ์ 24K ซึมลึกไปถึงผิวชั้นใน จึงช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเต่งตึง กระจ่างใส เปล่งประกาย สารสกัดจากสเต็มเซลล์ผลองุ่น เป็นนวัตกรรมสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อการต่อต้านสัญญาณแห่งวัย ด้วยการปกป้องเซลล์ต้นกำเนิดของผิว จากอันตรายของรังสี UV อันเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย ฝ้า หน้าหมองคล้ำ นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย ซิงค์กลูโคเนต อัลลันโทอิน น้ำมันสวิตอัลมอนด์ เกสรบัวหลวง สารสกัดชะเอมเทศ มะรุม สะเดาอินเดีย เก่าลัดม้า รากสคิวราเดีย ฟักทองอเมริกัน เรเดียนโก UV Day Serum SPF 50 PA บวกบวกบวก จึงเป็นนวัตกรรมที่จำเป็นและสำคัญ ในการป้องกันแสงแดดที่มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไม่ก่อการแพ้ ในการดูแลสาเหตุของการเกิดฝ้า ช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใส ปราศจากฝ้า รอยหมองคล้ำ ให้คุณได้เปล่งประกายความงาม ที่เป็นอมตะดุจทองคำ